ไม่รู้จะกินอะไรถามกินไหนดีเปิดพิกัดร้านข้าวแกงที่ถูกและดีเริ่มต้นเพียง
ไม่รู้จะกินอะไรถามกินไหนดี
สี่สิบ บาทสำคัญแกงใต้ที่นี่อร่อยมาก
ที่สำคัญ
อยู่กันที่ครัวจัดจ้านบ้านคุณย่า ที่นี่มีทั้งเมนูขนมจีนและข้าวแกงให้เลือกมากกว่า ยี่สิบ เมนู และในแต่ละวันเมนูก็จะไม่ซ้ำกันด้วยราคาเริ่มต้น
ด้วย
สี่สิบ บาท แต่อาหารคุณภาพ ห้าแถมยังมีบุฟเฟ่ผักให้ตักกันฟรีๆอีกด้วย
ดาว
จัดมาเลยเต็มโต๊ะทั้งอาหารและเครื่องดื่ม แต่ละเมนูคือเห็นแล้วน้ำลายจิไหล เริ่มกันที่ผัดไทยไชยาของแท้จากปักใต้ เป็นผัดไทยที่มีส่วนผสมของกะทิและเครื่องแกงทำให้มีกลิ่นหอมอร่อยแต่ไม่เผ็ด เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินก็ฟิน น้ำพริกกะปิกับดอกไม้ทอดเมนูนี้บอกเลยว่าเคยเห็นที่นี่ครั้งแรก
เม
เป็นดอกเฟื่องฟ้าทอดและก็ดอกลีลาวดีทอด จิ้มกับน้ำพริกกะปิกินเพลินมากๆ เป็นเมนูที่เปิดโลกสุดๆ และไข่พะโล้ของที่นี่คือเข้มข้นมาก ยกให้เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ฟินได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ หอมหวานกลมกล่อม ปลาทรายทอดขมิ้นพริกขี้หนูสวน เนื้อปลาสดได้กลิ่นหอมสมุนไพรจากขมิ้น ไก่ต้มซีอิ๊วญี่ปุ่น อันนี้ก็อูมามิญี่ปุ่นยี่ใจเวอร์ แกงหมูลูกเหลียง เผ็ดร้อนสไตล์ปักใต้ ใส่ลูกเหลียงมาให้แบบไม่มีกั๊กรสเข้มข้นหอมเครื่องแกงไม่ไหว เมนูขนมจีนที่นี่ก็มีน้ำยาให้เลือกเยอะแยะมากมาย ขอแนะนำให้ลองแกงไตปลาคลาสสิกสูตรดั้งเดิมจากสุราษฎร์ธานี รสชาติจัดจ้านและละมุนในคำเดียวกัน ส่วนแกงไตปลาสูตรดั้งเดิมสีส้มๆนี้ เป็นเวอร์ชันที่ up level ความเผ็ดร้อนขึ้นมาอีก สูตรนี้ส่งต่อมา สามรุ่นแล้วอร่อยแน่นอน ขอแจกสูตรลับความฟินหน่อยละกัน นี่ลองผสมน้ำยาปลากะทิน้ำยาปลาปักใต้และน้ำยาหวานเข้าด้วยกัน กินคู่กับหัวปีนะบอกเลยว่าอย่างนัว กาแฟโอเลี้ยงที่ร้านก็มีนะสดชื่นสุดๆไปเลย ตามมาลองกันได้ที่ร้านครัวจัดจ้านบ้านคุณย่า อยู่ในโครงการแผ่นดินทอง แปด ติดกับแมคโครในเมือง ด้านบนมีห้องรับรองพิเศษไว้รองรับด้วย ร้านเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็น มีใน Grab และ ไลน์ แมน ด้วยนะ
ห้ามพลาด